อ่าคราวนี้ก็จะเอาออกมาดูเลยนะครับจะแกะออกมาให้หมดนะครับปัญหามันก็อยู่นี่แหละ อ่านี่นะครับ แผงคอยเย็น นะครับที่มันอยู่ข้างในแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็เป็นสนิมแบบนี้ นี่นะครับโอกาสรั่วซึมสูง มากๆนะครับเพราะว่า แผงคอยเย็นเนี่ยมันก็ มีทั้งอลูมิเนียมแล้วก็เป็นเหล็กนะครับโดยรอบๆนี้พอมันเป็นสนิมเกิดจากน้ำความชื้น ที่อยู่ด้านในนะครับมันก็เป็นการเสื่อมสภาพโดยอายุการใช้งานนะครับตู้ก็หลายปีก็คงได้เปลี่ยนแผงคอยเย็น นะครับ อ่าโอเคหลังจากที่ เอาชุดแผงคอยเย็นออกมาจุ่มน้ำดูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จะเห็นได้เลยนะครับว่า มันมีฟองอากาศก็คือแผงรั่วซึม นี่นะครับแผงรั่วซึม ถ้าเช็คข้างในตู้เนี่ยไม่มีทางรู้เลยเพราะว่ามันซึมมันรั่วแบบเล็กมาก นี่จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ต้องรื้อออกมานะครับ นี่คือ รอยรั่วซึมออกมาแบบนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนแผงคอยเย็นแน่นอนนะครับ ก็คือผมก็ต้อง พิจารณาจากที่เป็นสนิมแล้วล่ะครับว่ามันซ่อมไม่คุ้มแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ ฟองอากาศออกมาจาก ใต้น้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไงออกมาฝั่งนี้ ให้ดู ทึบ เดี๋ยวเอาฟองออกไปก่อน อ่านี่ นี่นะ มันเป็นฟองเล็กๆออกมานะครับนี่ครับเห็นไหมนะกล้องน่าจะเห็นนะครับนี่ โอเคชัดเจนแล้ว แผงคอยเย็นต้องเปลี่ยนแผงคอยเย็น ซ่อมก็ซ่อมไม่คุ้มซ่อมไม่ได้หรอกครับแบบนี้ ถ้าแผงคอย เย็นมันรั่วที่จุดสนิมไอจุดอลูมิเนียมจุดใดจุดหนึ่งแล้วหรือว่า ซ่อมหรือเชื่อมไปบางทีมันก็ไม่คุ้มนะมันอาจงานอาจจะ เสียอีก อาจจะต้องได้รื้ออีกเหมือนเดิม นี่เลยชัดเจนเลยรอย ฟองอากาศฟดฟดฟดเลย
Okay. Yeah.
นี่แผงคอยเย็นด้านในต้อง ถ้าเช็คในตู้นะครับหารั่วในตู้ไม่มีทางรู้เลยนะครับต้องเอาถอดออกมารื้อออกมาหมดตู้นี่ มาแบบนี้ล่ะต้องจุ่มน้ำจุ่มอะไรดู ถึงจะรู้เลยว่าแผงรั่วข้างใน อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะ ทำการถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออก เดี๋ยวหลังจากถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกแล้วเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับถอดคอมมาแล้ว นะครับเป็นคอมเบอร์ กุนทร เอ อี สี่ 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 ศูนย์ วาย นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันคอมถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวงานไม่จบอีก นี่น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับที่เราเทออกมา มันจะเป็นสีนี้สีเหลือง แล้วก็ด้านในมันจะมีคราบเขม่าต่างๆที่มันเป็นสีเหลืองก็เพราะว่า มันถูกความร้อนด้านในนะครับ พวกด้านในที่เป็นคอมเพรสเซอร์ขดลวดด้านในนะครับมันก็เลยเป็นสีนี้กลายเป็นสีนี้ ด้านในก็จะมีฝุ่นคะคลุ้งกันไป ก็จะเปลี่ยนออกถ่ายออกใหม่เลยไปแล้วก็จะวัด ตวงปริมาณ ให้เท่ากันนะครับ ผมจะเทนี้ออกก่อนหรือไม่ก็ตัดขวดใหม่มาเทียบเคียง ครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับผมจะใช้ของยี่ห้อนี้นะครับ ไออ่านว่า ไอเบิร์ส นะครับเป็น พี โอ อี เบอร์สามสิบสองนะครับ เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ใช้กับคอมเพรสเซอร์ น้ำยาลูกนี้นะครับก็คือ หนึ่งสามสี่ เอ ผมจะตวงใส่ ขวดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมเทใส่นี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับที่เป็นน้ำมันใหม่นะครับเราตวงเข้าไปแล้วนะครับในตามปริมาณที่เราต้องการ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ เราก็จะไปใส่กันเลย จะใช้หลอดนะครับ ใช้หลอดตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็แพ็คเก็บใส่ถุงไว้กันฝุ่น บีบใส่ ท่อด้านโลนะครับ โลฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับนี่ครับมาดู เคสนี้ก็เปลี่ยนแผงคอยเย็นอันนี้เป็นแผงใหม่นะครับ ที่สั่งมาจาก ศูนย์ซันเดนนะครับเครื่องเย็นเลย เป็นแผง สองหรือสามชั้นล่ะฝั่งนี้มันจะเป็นสองแถว นี่นะครับฝั่งนี้สองแถว ชุดแผงคอยเย็น อันนี้ก็จะเป็นแผงเก่า ที่มันเสียมันพังนะมันรั่ว ที่เราเปลี่ยนน้ำมันคอมด้วยก็เพราะว่ามันอายุการใช้งานมันก็หลายปีตู้นี้ อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับตู้นี้ก็เลยเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไปด้วยเลย ด้านในก็ มีสภาพเป็นสนิมแต่ก็ล้างแล้วนะครับนี่ ล้างเรียบร้อยดู ความละเอียด ด้านใน ล้างฝุ่นปัดเป่าฝุ่น แล้วก็จะตรงนี้เดี๋ยวก็จะเป่าถ้าล้างทำความสะอาดให้เขานะครับ โอเคนี่ก็เปลี่ยนแผง หลังจาก หลังจากขั้นตอนเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รันระบบอุณหภูมิก็ลงที่ สี่จุดห้า แล้วนะครับความเย็นก็ได้แล้วนะครับ นี่ มีความเย็นแล้วลองแช่น้ำดู อุณหภูมิโชว์ สี่จุดสี่ เราจะ test เครื่องไว้ก่อน ตามนี้นะครับ อ่า หลังจาก test เครื่อง เอ้ย หลังจาก test เครื่องแล้วนะครับ ความเย็นก็ อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ สองถึงหก องศาที่ตั้งไว้